สนับสนุนโดย ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองรองต้องไปเที่ยวนะฮะเช่นเคยกับผมก๊อฟปี้จิรัฐวัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับมาพร้อมกับมัคคุเทศก์กิติมศักดิ์ขอต้อนรับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาล่ะอยากรู้แล้ววันนี้เราจะ
สวัสดีครับ
เราติดหนี้คุณผู้ชมไว้
ไปเที่ยวเมืองรองที่ไหน
ครับ
ว่าเราต้องการพาเขาไปเที่ยวเมืองรองซึ่งเป็นกลุ่มเมืองพญานาค
อ่า
ประกอบไปด้วยอุดร หนองคาย บึงกาฬสกลนครและนครพนม
บึงกาฬสกลนครนครพนม
นะครับก๊อปปี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเพราะตอนนี้เขาจะกำลังจะสมัครนายกเทศมนตรีหนองคาย ครับเดี๋ยว
ระวังนะ
ครับ
ไม่เดี๋ยวก็อยู่หนองคายเดี๋ยวก็อยู่หนองคาย
ว่า
ค่าตัวแพงนะแล้วคิดดูนะถ้าจะอยู่หนองคายหรือจะอยู่บึงกาฬจะไปทุกที่เลยคุณจะต้องเป็นเขาได้แค่ที่เดียวนะนายกเทศมนตรี
อ่ะ ไล่จังหวัดมา ก๊อปปี้เริ่มต้น
ครับ
อุดรนะคะ
ครับ
ความเป็นพญานาคของอุดรและถ้าไปอุดรไม่เพียงแต่ไปชื่นชมพญานาคไปบูชาพญานาคมีอะไรที่อุดรเริ่มต้นที่ก๊อปปี้กัน
ผมยังคงอยากจะให้ทุกคนไป เที่ยวที่บ้านเชียง
บ้านเชียง
มรดกโลกบ้านเชียงจริงๆอยากให้ไปมากเพราะว่าตรงนั้นมีเสน่ห์มากแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์
ไปดูฟอสซิลอะไรเงี้ยเหรอไป
ใช่มี
ไดโนเสาร์
ด้วยแล้วก็เป็นไหบ้านเชียงเงี้ย
อืม
ได้ทำด้วย
กำลังจะบอกว่าไปบ้านเชียงเนี่ยนอกจากจะได้ไปดูว่าลายบ้านเชียงที่มันขดๆเนี่ยไม่ได้มีลายเดียวมีหลายลาย
ครับ ใช่ลายขดๆอืม ใช่ ครับ
แล้วเวลานี้เนี่ยบ้านเชียงซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีเนี่ยของที่อุดรเนี่ยนะครับเขาจัดทำการท่องเที่ยวที่เรียกว่า
อืม
Creative Tourism ซึ่ง Creative Tourism ก็แปลว่านักท่องเที่ยวไม่ได้ไปดูเฉยๆแต่มีโอกาสได้ทดสอบศักยภาพการสร้างสรรค์ของตนเองด้วยการไปนั่งปั้นหม้อบ้านเชียง
อือหือ
ใช่แล้วก็วาดลายด้วย
อืม
แล้วก็วาดลายแล้วเราก็เอากลับบ้าน
นะจริงๆแล้วตรงเนี้ย อืม
เคยเห็นที่เป็นแบบ
ใช่เอากลับบ้าน
หม้อดินเผา แล้วก็
ใช่
อ๋อเดี๋ยวนี้นะบ้านเชียงเขาไม่ได้มีหม้ออย่างเดียวแล้วค่ะเขามีพวงกุญแจด้วยเขามีอะไรหลายสิ่ง
มีหม้อหลากหลาย
อ่ะใช่เอามา
หลายอย่างที่พัฒนามา
ทำเป็นพวงกุญแจอย่างงี้
เอามาพัฒนามาจากลายหม้อบ้านเชียงค่ะ
เพิ่งได้
อ
อ่ะ
มาเมื่อวานนี้เลยืใ
ม
โอเคไปบ้านเชียงตอบเติมซิอุดรจะไปไหน
ช่
ถ้าไปอุดรก็ต้องไปวงเวียนหนองประจักษ์ไปดูเป็ดน้อย
อ่ะโอเค
เป็ดเหลืองเหรอ
ไม่เป็ดยักษ์
เป็ดเหลื
<laughs>
เป็ด
องเป็ด
เป็ดเหลืองยักษ์
เหลืองนะ รั่วบ้างอะไรบ้าง
ไปอ่ะเออทั้งที่แต่ก่อนในอดีตผมอยากรู้ว่าทำไมในอดีตหนองประจักษ์ก็ไม่ใช่ว่าจะมีเป็ดคือเราเห็นว่ามีอนุสาวรีย์ใช่ไหม
อ่า
พญาอะไรนะอะไรหนองประจักษ์นะ
อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์
กรมหลวง
ศิลปา
กรม
ประจักษ์
คม
หลวง
ศิลปาคมซึ่งเป็นแม่ทัพในการปราบอ้อ
อืม อืม
แต่ตอนนั้นน่ะถ้ามีแค่อนุสาวรีย์รู้สึกว่ามันดูธรรมดาก็คนมันก็ไม่ได้ว่าจะไป
ไม่หนองประจักษ์มันเป็นที่ที่คนเขาไปออกกำลังกายกัน
ไปออกกำลัง
เออ
ใช่วิ่งได้รอบ
มีผู้คนเยอะแยะและ
อืม
รอบๆนั้นก็มีร้านอาหารอร่อยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ต้องไม่ลืมที่จะไป หนองบัวแดง
หนองบัวแดงไปดู
คือบัวสีแดงนี่แหละนะฮะ
ทุ่ง
อืม
อุ้ยมันเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะไปดูต้นไม้เต้นระบ
อ
อ่
ื
ำนะ
ม
า
ฮะ
อ่าอ่า
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาก็มีน้ำหอมอุดรซันชายที่
อืม
ไอ้เดี๋ยวนะไอ้ต้นไม้เต้นระบำเนี่ยที่ว่าเปิดเพลงใช่ไหมหรือว่า
อืม
จะอะไรก็ได้ถ้าเขาได้ยินเสียง
ถ้าเขาได้ยินเสียงเขาจะกระดุกกระดิกได้ไม่ใช่ลมใช่ไหม
เขาจะกระดุกกระดิกทันที ไม่ใช่ ก็ถึงแม้จะมีลมมีอะไรต่างๆก็ไม่เกี่ยวแต่เขาอยู่นิ่งๆเนี่ยพอเราเดินไปอ้าวอ้าวมันก็จะตุกดิกตุกดิกตุกดิก
เออ เออแต่คือไม่ได้แบบดุกดิกแบบ ไวมากก็อาจจะสั่นนิด
ไม่ เป็น
ขยับไป
นึงขยับ
ก็เรียกว่าต้นไม้เต้นระบำส่วนเรื่องมาถึงพญานาค
มาอย่างนี้เนาะ
อ่
ก๊อปปี้
ครับ
า
ทำไมอุดรจึงเป็นเมืองพญานาคเวลาที่คนเข้าไปบูชาพญานาคเข้าไปอุดรเข้าไปที่ไหนกัน
ไปที่คำชะโนด คำชะโนดพ่อปู่ศรีสุทโธนะฮะก็อยู่เป็นเกาะกลางน้ำตรงนั้นน่ะนะฮะ
ครับ
แล้วคนที่เขาไปคำชะโนดเนี่ยนอกจากไปบูชาพญานาคเขาทำอะไรกัน
อืม เขาก็ไปขอหวย
อ๋อหวย
เขาไปขูดหาเลข
เป็นคนหาเลข
เวลาไปก็ต้องพกแป้งไปกระป๋องหนึ่ง
เอ๊ะที่นั่นเขามีอะไรพญาศรีสัตนคราชไม่ใช่ใช่ไหม
พ่อปู่ศรีสุ
ไม่ใช่นะ
นั่นอยู่ที่
โธ
นครพนม
อ๋อนครพนม
พ่อปู่ศรีสุโธ
อ๋อ
เสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาแป้งไปกระป๋องหนึ่ง
ใช่ เออแป้งไปด้วย
แล้วก็เอาไปโรย
เอาไปโรยต้นไม้
ไปโรยออกไปทางนู้นน่ะ
แล้วก็ไปขูดๆดูอะไรกัน
ถึงว่าต้นไม้ที่นั่นขาวโพลนจังเลย
จริงๆเมื่อก่อนนี้มันคือใช่ที่ผีจ้างหนังไหม ใช่ใช่ไหมมันเป็นตำนานเล่ามาเนอะสุดท้ายมันกลายเป็นที่
ใช่
กราบไหว้เรื่องนี้ไปเลยเนาะ
อืม
คืออย่างนี้ที่ดังขึ้นมาได้ก็เพราะว่า มีดาราไปเยอะ
อืม
แล้วดาราเขาก็ถูกลอตเตอรี่ แล้วไม่ได้ถูกใบเดียว
<chuckles>
อืม
ฮะ
ถูกเยอะๆเลยแล้วเขาก็มาแผ่เป็นพัดถ่ายล่งไปในโซเชียลมีเดีย
ใช อืม
คนก็อยากไปกันทีนี้พ่อค้าแม่ขายในการขายลอตเตอรี่ก็เต็ม
อืม
เต็มเลยเป็น
คำชะโนดเลยค่ะ
เพิงเลยอ่ะเป็นเพิงอยู่แบบ
อ๋อ ดาราถูกหวยแล้วพอคนธรรมดาที่ตามรอยดาราไปถูกหวยไหม
ก็ถูกบ้าง
เขาถูกบ้าง
ถูกบ้างใช่ไหม
ถูก แล้วก็ไปร
อ๋อ
แล้วดาราเนี่ยเขาก็ทำให้คนศรัทธาด้วยการบอกว่าการที่เขาได้เงินจากการถูกหวยเนี่ยเขาจะไปสร้างบันไดนาคใช่ไหม
ำ ใช่ใช่
อ๋อแบบบนไว้
ก็เป็นทางเดินเข้าไป
คนก็เลยมีศรัทธาก็เลยเต็ม
เออ
อืม
ไปหมด คำชะโนดเนี่ยบางวันนะครับรถยาวเป็นกิโล
โอ้รถยาวรถยาว
อืม
รถยาวเป็น
เดี๋ยว
ใช่
กิโล
ต้องไปเปิดดูสถิติก่อนว่าสถิติที่หวยงวดใหญ่ๆรางวัลใหญ่ๆที่ไปออกที่นั่นน่ะย่านนั้นน่ะมีทั้งหมดกี่รางวัล
ส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็นรางวัลใหญ่
<chuckles> เป็นยังไงฮะ
2ตัว 3ตัว
อ๋อแต่ก็ถือว่าถูก
โอ้แต่จำนวนนี่แผ่เป็นพัดอย่างนี้เลย
เออซื้อเยอะ
ซื้อเยอะมาก
อืม
แต่ตามสถิติเนาะลงไปดูเนาะในฐานะเราเป็นสื่อมวลชนเนาะอุดรธานีเป็นจังหวัดที่ถูก
อืมอืมอืม
เลขสลากลอตเตอรี่เยอะที่สุดนะ
อืมอุดรธานีใช่
ไม่รู้เป็นอะไรอุดรธานีลองไปดูสิ
ก็เพราะว่ามันมีแผงอยู่ที่คำชะโนดเยอะกว่าที่อื่น
ไม่รู้ดิ
ในเมื่อจำนวน
เออ
อุดรธานีเยอะมากเยอะมาก
มันเยอะกว่าโอกาสมันก็มากกว่าใช่ไหมคะ
เยอะมากเยอะมากเยอะ
อ
อ่ะ
มาก
ืม
ก๊อปปี้อันนี้ไม่ถามต๊อบเพราะต๊อบ
ครับทำไม
อ่า
จะไปไม่ได้
ทำไมฮะ
ไปอุดรต้องไปกินอาหารที่ไหน
ไปเที่ยววัดแน่เลย อ๋อ ต้องไปกิน
เอ๊ะอุดรไปกินอะไรอ่ะ
อ่ะมา
ร้านหมูอร่อยอร่อยใช่ไหม
จริงๆไม่ใช่มันไม่ใช่
ไปไหนแล้ววีทีแหนมเนือง
วีทีแหนม
วี
อ๋
เนืองค่ะ
ทีแหนมเนือง
อไปกินแหนม
เป็นร้านอาหารยวนที่เรียกว่าดังมากนะครับ
อ่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมีขายทั่วประเทศไทยเพราะว่าทางด้านของคนที่ทำธุรกิจวีทีแหนมเนืองเนี่ยเขาเป็นคนทันสมัยเขารู้การตลาดนะครับวิธีการที่เขาจะปิ้งหมูแหนมเนืองให้มันพอเหมาะพอเจาะไม่ดิบไม่
อืม
ไหม้ไม่อะไรต่างๆเขาทำยังไงก็พี่รู้ไหม
ทำไงครับ
ถ้าก็พี่ไม่รู้ลองถามคนที่มีความรู้ช่างเขาทำยังไง
แหนมเนืองอะนะ
เตาเหรอเข้าเตาอบอย่างเงี้ยเหรอ
เขาทำยังไง อุ้ยไม่ได้ออก
แสงแดดโซล่าโซล่าอ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ความรู้ช่างแล้วช่างเอาไงอะเกี่ยวอะไร
เขาให้นักเรียนช่างกลอุดรนะคะ
ไปทำ
ทำเตาไฟฟ้านะคะ
อ่า
ซึ่งมีสายพาน
อ่าฮะ
แล้วเขาก็จะมีการกำหนดอุณหภูมิว่าจะต้องเปิดอุณหภูมิเท่าไหร่
อ่า
นะคะ แล้วเขาก็เอาหมูเนี่ยวางเป็นแถบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมุนไปแล้วก็จะมีจำนวนนาที
อ๋อ
ว่าจะต้องหมุนกี่รอบเป็นเวลากี่นาทีแล้วออกมาเพราะฉะนั้นหมูเขาจะไม่ดิบหมูเขาจะไม่ไหม้ ไม่เหมือนกับบางที่บางแห่งเนี่ยพอ
จะเท่ากันหมดนะ
ปิ้งเสร็จแล้วต้องเอากรรไกรมาคอยตัด
อ๋อตามเวลาที่กำหนดเอา
<laughs> มาคอยตัดไอ้
มันมี
ไว้
ตรงที่มันไหม้
เวลา
อ๋
ต่าง
มีเวลากำหนด
อก็เป็น
ๆเขาทันสมัยมากครับ
อืม
ใช้การใช้ภูมิปัญญาเทคโนโลยีมาประยุกต์
ใช้เทคโนโลยี ซึ่งเกิดจากความคิดความอ่านของนักเรียนช่างกล
เออ
อุดรครับ
โอ
ก็ช่วยกัน
เห็นไห้ม
ช่วยกันช่วยกัน
เพราะฉะนั้นหมูยอของ วีทีที่ไอแหนมเนืองของวีทีซึ่งส่งขายทั่วประเทศเนี่ย
แหนมเนือง
อืม
จึงมีขนาดความสุกของหมูพอเหมาะพอเจาะพอดี
ใช่ครับถูกต้องนะฮะ
อืม
นี่คือ
อุดรธานี
อุดรธานีเป็นจังหวัดพญานาคจังหวัดแรกที่เราขอแนะนำให้ไปวิธีการเดินทางนะครับ
อุดรธานีครับ อืม
นั่งรถไฟได้
ได้ครับ
เครื่องบิน
ขับรถไปถนนดีมาก
ได้
นั่งเครื่องบินก็ได้
โอ้ถึงเลยครับ
อ่า
เพราะว่าเครื่องบินนั้นเขามีสนามบินทันสมัยมากค
อยู่ใกล้เนาะ อืม
ใช่ค่รับ
ะเดี๋ยวเราพักกันแล้วมาดูจังหวัดอื่น
ใช่ครับ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อใน5จังหวัดพญานาคครับ
อืม
แรงทะลุ verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ New X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดย ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
กลับมาช่วงที่ 2 ของเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับจังหวัดต่อไปในภาคอีสานครับที่มีพญานาค
อ่ะโอเคงั้นเราก็เริ่มต้นที่นายกเทศมนตรี
<laughs> เชิญครับท่านว่าที่
ให้นายกเทศมนตรีหนองคาย
อ่า
เป็นคนแนะนำจังหวัดที่เขาเป็นเจ้าภาพโอเคจะไปทำอะไรที่หนองคายคะ
อ่า
โอ้นะฮะก็ริมโขงเนาะอยู่ริมโขงสบายๆอากาศเย็นๆนะครับนะก็ จังหวัดหนองคายเองก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์เป็นเมืองเก่านะครับนะฮะก่อนที่จะเข้าเมืองหนองคายเราก็ไป
ครับ
วัดพระธาตุบางพวนกันก่อนนะครับก็มีองค์พญานาค
แวะ
องค์แรกนะพระยามุจลินนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็คือที่หนองคายเนี่ยใช้บ่อน้ำเนี่ยที่วัดพระธาตุบางพวนที่มีองค์พญามุจลินเนี่ยครับเป็นบ่อน้ำที่เป็นน้ำอะไรครับพี่ที่เอาไปให้วัน
อ่า
เขาใช้ในวันบรมราชาภิเษกค่ะ
ใช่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 คือใช้ที่นี่เลยอะไรเงี้ยนะครับนะฮะนี่ก่อนเข้าหนองคายนะเข้าไปแล้วเราก็จะไปเจอพญานาคคู่ นะที่หนองคายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นที่ทำให้หนองคายขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องเมืองพญานาคขึ้นมานั่นก็คือที่โพนพิสัยนั่นเองนะครับพญาพิชัยศรีสัตนคราชที่โพนพิสัยพร้อมกับบั้งไฟพญานาคตามความเชื่อ
โพนพิสัย อ๋อ เออ
และความศรัทธาของพื้นที่
อยู่ใกล้กับย่านท่าเสด็จไหมเพราะคือพูดถึงถ้าไป
เนี่ย ถ้าเสด็จจะอยู่ในเมือง
อ๋อในเมืองท่าเสด็จเพราะตรงนั้นมันจะติดกับโขง
ใช่ ใช่ถนนกลางเลยถนน
ใช่ไหมแล้วฝั่งนู้นก็
ไปลาวได้
กลาง
เป็นลาวลาย
ใช่
ไปเวียง
อ๋อ
ใช่
จันทร์
ก็เขากำลังทำสะพานอะไรสะพานมิตรภาพโอ้โหแห่งที่สี่ที่ห้าเยอะแยะมากมายเลย
คือที่หนองคายเนี่ยเป็นที่หนองคายเนี่ยเป็นแห่งที่หนึ่งนะ
นี่อยู่จังหวัด หนองคายเนี่ย
เป็นแห่งที่หนึ่ง
อ๋อแห่งแรกเหรอ
2531 นะมั้งเป็นแห่งแรก
ใช่แล้วตอนหลังก็ไปมีที่มุกดาหารไปมีที่อื่นอีกหลายๆที่
ล่าสุดคือแห่งที่5คือที่บึงกาฬ
เออ
อ่า
กำลังจะเปิดข้ามแล้ว
อ๋อโอ้วันนั้นไปกำลังสร้างอยู่กำลังใกล้จะ
อืม ใช่
ใช่
เสร็จ
บึงกาฬนี่จะเสร็จแล้วใหญ่ด้วยเนี่ย
อืมอืม
ฝั่งบึงกาฬอ่ะนะฮะ
ตอนมีอะไรจะเพิ่มเติมหนองคายไหม
หนองคายต้องรู้จักท่าเสด็จ ไปถ่ายกับป้ายมี
โอเค
แต่ว่า
ป้ายใหญ่ๆแล้วบอกว่าอันนี้คือสิ้นสุดแด่น
ใช คือย้อนกลับไปเมื่อก่อนนี้นะช่วงที่ตอบกำลังพูดเนี่ย
สยาม เออ
ต้องไปยืนเข้าแถวต่อกันเลยนะ
ที่ท่าเสด็จอะนะ
ใช่ตอนเนี้ยนอนเอกเขนกสบายเลยเพราะมันไม่มีนักท่องเที่ยวไป
เออใช่ผมไปเดินดูเงียบ
<laughs> ถูกต้อง
คืออย่างนี้
เงียบแบบฮะ
ใช่
ได้ยินแต่เสียงนก
หนองคายเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเป็นจังหวัดที่ใหญ่มาก
ใช่ อืม
อำเภอหลักของเขาเนี่ย
อืม
นอกจากอำเภอเมืองแล้ว นะก็มีอำเภอบึงกาฬ
อำเภอบึงกาฬใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าตอนที่เขาเป็นหนองคายเนี่ยทรัพยากรการท่องเที่ยวเนี่ยจะไปหนักอยู่ที่บึงกาฬ
อืม
ถ้ำนาคาอยู่ที่บึงกาฬ
ใช่
หินสามวานอยู่ที่บึงกาฬ
อืม
ภูทอกอยู่ที่บึงกาฬ
ใช่
หาดทรายสีขาวอยู่ที่บึงกาฬ
ใช่
สะดือแม่น้ำโขงอยู่ที่บึงกาฬ
ใช
บึงกาฬ
่
ฉะนั้นพอแยกออกไปปั๊บหนองคายต้องพยายามมานั่งหาว่าเอ๊ะแล้วจะเป็นอย่างไร หนองคายเป็นจังหวัดที่มีความสุขเป็นอันดับ7ของโลก
ใช่ครับ
อืม
แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ นะคะ
อืม
หนองคาย มีอำเภอ ที่เป็นอำเภอประวัติศาสตร์
อำเภอโพนพิสัย
ผมพิสัย
อำเภอโพนพิสัย
อ๋อ
ซึ่งเคยเป็นเมืองนะคะด่านหลวง
บั้งไฟ เออ
นะคะของล้านช้าง
ล้านช้าง
ซึ่งตรงนี้ ทำให้โพนพิสัยสามารถพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสืบสานเพื่อไปเรียนรู้ประวัติความเป็นมานะคะ ซึ่งตรงนี้ ทางด้านของอุดร เขาได้ประโยชน์จากการใช้ประวัติศาสตร์เรื่องราวของกรมพระประจักษ์ศิลปาคม
อืมใช่ใช่
อืม
ในการดึงดูดการท่องเที่ยวแต่จริงๆบทบาทในการปราบฮ่อในการที่จะปราบฮ่อของกรมพระประจักษ์นั้นเกิดขึ้นที่หนองคายด้วยแต่คนหนองคายไม่ได้ใช้ประโยชน์จากประวัติศาสตร์ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่
อืมแต่รู้สึกว่าในยุคผมเนี่ยที่จะดังหน่อยแล้วดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไปที่หนองคายก็คือภาพยนตร์น่ะเรื่อง15ค่ำเดือน11
อ๋อ
อ่า15 ค่ำเดือน
อ่า
ก็เลยก็ต้องบอกเลยว่าหนองคายเนี่ยจะบูมมาก
11 ก็เป็นโพนพิสัย
อืม
อืม
ในช่วงของ15ค่ำเดือน11คือคนไปดูบั้งไฟพญานาคซึ่งยังคงเป็นปริศนาอยู่ทุกวันนี้ถ้าใครดูหนังเรื่อง15ค่ำเดือน11จะมี3ทฤษฎี
ครับ
นะครับ ทฤษฎีที่หนึ่งนั้นก็คือเป็นปรากฏการณ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ แปลว่าจะต้องมีสารอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ก่อให้เกิดเป็นบั้งไฟลอยขึ้นมา โอเคฟังดูก็จะเป็นเหตุเป็นผลแต่คำถามก็คือว่าแล้วทำไมมันจึงต้องเกิดขึ้นในวันออกพรรษาเป๊ะเป๊ะ
อืม
ใช
ถ้าเป็นวิท่ยาศาสตร์เนี่ยวิทยาศาสตร์รู้วันรู้คืนได้อย่างไร
อืม
นะคะ
อืม
อันนี้หนึ่งทฤษฎี ทฤษฎีที่สอง ถ้าดูจากหนังนะคะ เป็นพระฝั่งลาวเป็นคนทำให้เกิดขึ้น
อืม
หลายคนก็โอเคถ้าเกิดทำเช่นนั้นก็ต้องถามคำถาม แล้วการจะไปทำบั้งไฟใต้น้ำมันทำได้เหรอ
อืมต้องดำน้ำลงไปขนาดไหน
ไม่แล้วก็ไอ้สิ่งที่มันเป็นเชื้อเพลิงอยู่ในน้ำมันจะจุดติดได้
อา ขึ้นได้ยังไง
เออมันจะ
อย่างไร
ใช่
ขึ้นมาได้ยังไง
มันก็เลยไม่มีคำตอบตรงนี้ชัดเจน
อืม
สุดท้ายก็เอาความเชื่อ มีพญานาคอยู่จริง
อืม
และพญานาครู้วันรู้คืนด้วยนะรู้ว่าจะออกพรรษาวัน
ใช่ใช่
ออกพรรษาแล้วเป็นวันเดียวด้วยนะขึ้นวันเดียว
ไหนตามนั้น
ขึ้นวันเดียวทุก
อืม
เพราะฉะนั้น
วันอื่นก็ปกติ
ทั้งสามทฤษฎีเนี่ย
อืม
ทางด้านของคนสร้างหนังเขาก็ไม่ยอมตอบ
อืม
เมื่อเราไปดูหนังเนี่ยนะครับมันจะไม่มีวันคลี่คลายออกมาเลยว่าตกลงแล้วเนี่ย บั้งไฟพญานาคที่หนองคายเนี่ยเกิดจากอะไร
อืม
เพียงแต่ว่าในหนังจะทำให้เราเห็นทั้งสามทฤษฎี
อืมใช่
อืมแปลว่าต้องการจะให้ นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่อยากจะไขปริศนาไปด้วยตัวเองไหม
ไปดูไปพิสูจน์
ไปดูให้เห็นกับ
เออ
ไปดูให้เห็นกับตา
ตาส่วนถึงแม้จะเห็นเบื้องหน้า
อืม
พี่ว่าก็ยากที่จะอธิบายเบื้องหลัง
อืมเพราะเวลาเราจะเห็นบรรยากาศเวลาพุ่งขึ้นมาทีละลูกลูกลูกเนี่ย
เฮ้
ซึ่ง
คนก็จะเฮ้
ถ้าเกิดเป็นทฤษฎีแรกก็อ๋อนี่คือกระบวนการเคมีที่เกิดขึ้น
เฮ้ปรบมือถ่ายรูป อืม
นะ
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นทฤษฎีที่สองแล้วพระลาวทำเป็นจังหวะเป็นจังหวะจังหวะนะ
อื ม
ส่วนอันที่สามคือพญานาคมีจริง
อืมก็เป็น
อืม
เพราะเรื่องพญานาคมีจริงนี่ก็จะมีรูปให้เราเห็นบ่อยๆนะคะ
อืม
เป็นรูปรอยเท้าพญานาคขึ้นบ้งขึ้นบ้าน
นั่นสิ
เป็นรอยเกล็ดอะไรเงี้ยเนาะ
เท้า เป็นรอยเกล็ดอยู่ตาม ตัวรถก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค
รถ อืมตามความเชื่ออะไรเงี้ยเนาะ จริงๆนะพอได้ไปศึกษาเนะตามเมื่อก่อนเนี้ยเขาตามที่ปราชญ์ท้องถิ่นแก่ๆที่เขาเจอกันมาตั้งแต่ช่วงสมัยก่อนเลยเนี่ยนะ70-80 ปีก่อนอะไรเงี้ยเป็นเขาเรียกว่าลูกไฟผี
เหรอลูกไฟผี
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าลูกไฟผีว่าเออมันอยู่ดีมันก็ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้พอพี่อีทพูดมาอย่างเนี้ยก็เลยเอามีข้อมาให้ทุกคนได้คิดกันว่าเมื่อก่อนเนี้ยโอเคมันขึ้นที่โพนพิสัยเนี่ยเป็นร้อยลูกเลยเนาะเ
อือหือ
อืม
ป็นร้อยลูกเราขึ้นที่โพนพิสัยทำให้โพนพิสัยเนี่ยเด่นขึ้นมาตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย3 4 5 ปีถอยหลังไปเนี่ยมันกระเถิบไป มันไปขึ้นอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีซึ่งติดกับโพนพิสัยนั่นแหละมันก็ยังเป็นเขตของอำเภอโพนพิสัยแต่ว่าเป็นอำเภอรัตนวาปี
อ๋อ
ตอนนี้ไปขึ้นที่นู่นทีนี้เอามาสามทฤษฎีของพี่อีทเอ๊ะ
อืม
พระจะไปจุดทางนู้นไหมเรื่องวิทยาศาสตร์ทำไมลอยไปอยู่ทางฝั่งทางนู้นมากกว่าขึ้นทางโพนพิสัย
อืมย้ายที่ เออเออ
หรือพญานาค
พญานาคไป
ย้าย
พญานาค
ไหน
ที่
ย้ายที่
นี่ไงนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น
อืม
ก็ไปดูอย่างที่น้องต๊อบบอกก็ต้องไปเห็นนักท่องเที่ยวต้องไปดู
อืม ใช่ๆๆ
แต่ในขณะที่หลายๆคนนะคะชื่นชมหนังเรื่อง15ค่ำเดือน11นะคะเพราะว่าคนเล่นก็เล่นดีนะคะโอเคคนหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ อืม ใช่ ฮะ
ส่วนเจ้าโอก็เล่นดี
ใช่ใช่
ก็ปรากฏว่ามีคนในหนองคายบางคนเขาก็ไม่พอใจนะ
ฮะ
เขาไม่ชอบหนังเรื่องนี้นะ คือเขามีความรู้สึกว่า อยากให้เชื่อเลยอ่ะไม่ต้องไปนั่งสงสัยอะไรยังไง
อืม
ใช่ใช่ใช่ให้เชื่ออะไรอย่างงี้อืม
ให้เชื่อเรื่องพญานาคเพราะมันชื่อว่าบั้งไฟพญานาคก็ขอให้เชื่อว่าในโลกนี้มีพญานาคก็แล้วกัน
บ้างอา
นะครับนะจ้ะเดี๋ยวเราพักสักครู่นึงก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อครับ
โอเค
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line.
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สนับสนุนโดย ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
กลับมาอยู่กันในช่วงสุดท้ายของเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับแหมพญานาคเมื่อครู่นี้ฟังแล้วก็เพลิดเพลินนะฮะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวเมื่อไหร่จะถึง15ค่ำเดือน11สักที
สนุกมาก บอกเลย 17 ตุลาปีนี้
อ่ะ ต้องถามว่า ต๊อบเคยไปไหมหรือว่าคิดอยากจะไปดูไหม
เออ
คิดอยากจะไปดู
โอเคแต่ยังไม่ได้ไป
คิดอยากจะไปดู ยังไม่ได้ไปเพราะว่าแค่เราเห็นชื่อป้ายเขาว่าโพนพิสัยอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเป็นเมืองลึกลับน่ากลัวมันม
เขาเป็นเมืองประวัติศาสตร์
ี
เป็นเมืองประวัติศาสตร์
ที่น่าสนใจมากค่ะ
รู้แค่นี้อย่างเดียวเลยแต่ว่าเวลาเราไปถึงเราจะเห็นแบบมิตรภาพเราจะเห็นของในชุมชนที่อาจจะดูไม่น่ากลัว
จริงๆ มี มี จริงๆมีเรื่องลึกลับอีกเยอะเลยนะ
เหรอ
จริงๆถ้าไปจะเดี๋ยวจะพาไปดูแบบลึกลับมากจริง
คือมันมีเรื่องราวการสืบสานประวัติศาสตร์อยู่เยอะมากที่โพนพิสัยเพราะว่า
มีเรื่องราวเยอะมาก มาก ของจริงๆยังมีให้ดูอยู่นะ
เขาเป็นเมืองด่านหลวงของล้านช้าง
คือมันมีแบบเหมือนกับเรื่องตำนานปนความเชื่อความศรัทธา
ถูกต้อง
ถึงจะอาจจะมีความเชื่อที่บางคนก็อาจจะมาจากการนับถือผีนับถืออะไรต่อมีอะไรนะนับถือพุทธก็มีพราหมณ์ก็มี
พี่ว่าเรื่องที่น่าค้นคืออะไรรู้ไหม
มี
เออ
เขาติดกับลาว แต่ปรากฏว่าผู้มีอิทธิพลเป็นยวนมันน่าศึกษาว่าเป็นไปได้ยัง้ไง
โอ น่าจะเป็นทางเวียดนามใช่ไหมแต่ทำไม
เอ้า
เวียดนาม
มาถึงมาได้กับลาว
ก็อย่างแดงแดงแหนมเนืองนี่ก็ยวน
มีเวียดนามมาด้วย แดงยวนเวียดนามชัดเล
ยวน
แ
ยที่หมู
อืม
ต่เขาติดกับลาวนะไม่ติดกับยวน
นี่แดงมาก
อืม
ใช่ใช่นะฮะ
นะ อันนี้น่าศึกษามากเลยค่ะอ่ะโอเค
นะฮะอ่ะเทปสัปดาห์นี้เวลาหมดนะครับคุณผู้ชมครับแหมเราน่ารู้แล้วก็น่าค้นหามากสำหรับเรื่องราวนะพลาดไม่ได้สัปดาห์หน้าต้องมาพูดคุยกันต่อนะฮะลากันไปก่อนผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์ครับ
ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาพร้อมทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ